สวัสดีค่ะ พี่ช่างและท่านผู้ชม วันนี้ตั๊กอยู่ที่เชียงใหม่ กับภารกิจตามหา Bosch Power Space ซึ่งเป็นร้าน Bosch Concept Store ที่บอกได้เลยว่า ทุกท่านจะได้พบกับเครื่องมือไฟฟ้า Bosch อย่างครบครัน ได้สัมผัสสินค้าจริง มีสินค้าครบทุกรุ่นที่ Bosch จำหน่าย มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับตัวสินค้าที่เหมาะสมกับการใช้งาน และพลาดไม่ได้ค่ะ คือมีโปรโมชั่นต่างๆ ของเครื่องมือไฟฟ้า Bosch ประเทศไทยที่ครบถ้วนและหลากหลายค่ะ ตอนนี้ทุกท่านคงรู้จักกับ Bosch Power Space กันมากขึ้นแล้วนะคะ แล้ววันนี้แต๊กพาพี่ช่างและท่านผู้ชมมาพบกับร้านที่ต้องบอกได้เลยว่า เดินทางสะดวกอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ มีเครื่องมือไฟฟ้า Bosch สำหรับทุกงานช่างทุกระดับ ครบครันทุกเครื่องมือช่างต้อง Bosch Power Space by ไอ ทู Mart ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แต๊กได้เชิญคุณไมค์จากร้าน ไอ ทู Mart ค่ะ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ จากร้านไอทุนมาร์ทนะคะ
ค่ะแต๊กขอรบกวนคุณไมค์นะคะ ช่วยพาชมแต่ละโซนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนของเครื่องมือ
ค่ะ
electric นะคะ เครื่องมือไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจียร์นะคะ เครื่อง trimmer เราเตอร์ สว่านนะคะ เครื่องขัดกระดาษทรายนะคะ มุมนี้ก็สำหรับงานไม้งานเหล็กค่ะ
ค่ะนะคะก็ต้องมีแบบว่ามีหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่ว่าคุณไมค์ขาอยากให้แนะนำค่ะสำหรับพี่ช่างที่ชมคลิปนี้อยู่ในโซนนี้ค่ะมีตัวไหนที่อยากแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับงานช่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้หรือช่างเหล็กนะคะ ตัวนี้ทีเดียวตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดขัดเจีย
ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั้งงานเหล็กงานไม้งานปูนเลยนะคะ ก็คือเครื่องเจียตัวนี้ค่ะ ตัว จี ดับเบิลยู เอส เจ็ด หนึ่งร้อย อี ที ค่ะ ตัวนี้ดียังไงคือคือสามารถปรับรอบได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จบเลยค่ะ
จบเลยนะคะทีเดียวพี่ช่างท่านไหนสนใจก็แวะมาดูได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะสำหรับงานปูนนะคะ ก็เป็นทั้งโรตารี่แล้วก็เครื่องสกัดคอนกรีตนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
จี บี เอช สอง สองหก ดี เอฟ อาร์ นะคะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวจับดอกแบบ เอส ดี เอส Plus หรือหัวจับดอกแบบก้านกลมธรรมดาได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีสุดค่ะ
ว้าวนะคะดีงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมเครื่องมือไร้สาย cordless นะคะตัวนี้มีทั้ง
ค่ะ
สิบสอง โวลต์ แล้วก็ สิบแปด โวลต์ นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมของ สิบแปด โวลต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจียร์ เครื่องเป่าลมไร้สายนะคะ สว่านโรตารี่ เลื่อยวงเดือนนะคะ เลื่อยชาร์จสำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของเครื่องมือ สิบสอง โวลต์ นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวกบไร้สายนะคะ วงเดือนนะคะ Impact Driver นะคะ แล้วก็เป็นสว่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราพาไปดูสินค้า Power Tool มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามามุมของ Accessory ของ Bosch ค่ะ
ค่ะ
มุมนี้ก็จะเป็นชุดดอกสว่าน ชุดดอกไขควงนะคะ รวมถึงดอกเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนด้วยนะคะ จะเป็นมุมนี้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของดอกสว่านโรตารี่นะคะ ที่ใช้กับเครื่องโรตารี่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นก้าน เอส ดี เอส Plus ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะเห็นนะคะว่ามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดเลยค่ะ
ใช่แล้วกำลังจะถามอยู่พอดีเลยค่ะคุณไมค์ค่ะว่ามีหลากหลายขนาดมากๆเลย ซึ่งแต่ละขนาดนี่คือการใช้งานแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานค่ะ ค่ะ และมุมนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นดอกสกัดนะคะ สกัดคอนกรีตที่ใช้กับเครื่องสกัดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นก้าน เอส ดี เอส Max ค่ะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่มากๆเลยแต่ว่าคุณไมค์คะแอบเห็นด้านล่างนี่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นน้องเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หน้าตาคล้ายกันแต่ว่าเป็นไซส์เล็กแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากสอบถามนิดนึงว่าการใช้งานแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ แตกต่างกันค่ะ ตัวนี้จะแตกต่างกับงานเจาะปูนทั่วไป ก็คือตัวนี้จะใช้เจาะปูนสำหรับปูนที่มีเหล็กเสริมค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยค่ะ เจาะเข้าแน่นอนค่ะ
โอ้โฮ
ตัวนี้
ค่ะพิเศษมากๆเลย จิ๋วแต่แจ๋วไปเลยนะคะรุ่นนี้
ค่ะ และตามมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องขัดกระดาษทรายค่ะ เป็นกระดาษทรายของเครื่องขัดกระดาษทรายกลมขนาด
ค่ะ
ห้า นิ้วค่ะ ตั้งแต่เบอร์ สี่สิบ จนถึงเบอร์ แปดสิบ จะเป็นงานขัดหยาบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งร้อย จนถึง หกร้อย จะเป็นงานละเอียดค่ะ
อ๋อ ก็คือแบ่งตามหน้างานเลยว่าอยากจะใช้ในรูปแบบไหนก็คือเลือกได้ตามเบอร์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
และตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของจานทรายซ้อนนะคะ จานทรายซ้อนสำหรับงานไม้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับขัดไม้ แล้วก็ในส่วนของขัดกระดาษทรายฟองน้ำนะคะตรงนี้กระดาษทรายฟองน้ำดีกว่ากระดาษทรายปกติยังไง
อะ
ก็คือมันสามารถยืดหยุ่นได้
อ๋อ
สามารถยืดหยุ่นได้ หักงอได้
ค่ะ
ค่ะ และยังสามารถซักได้ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ
ว้าว ดีมากๆเลยใช้งานสะดวกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ช่างคนไหนที่อยู่งานประเภทนี้อยู่แล้วก็แนะนำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของใบเลื่อยจิ๊กซอว์ ใบเลื่อยชักนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใบตัดนะคะ ใบตัดของเครื่องเจียร์ค่ะ
ค่ะ
เป็นงานเหล็ก งานไม้ งานปูนค่ะ
ค่ะ แล้วโซนนี้มีสินค้าตัวไหนที่อยากแนะนำไหมคะ
ค่ะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ X-Lock นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่จาก Bosch นะคะ
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนใบได้ง่ายนะคะ คลิกเดียวนะคะ สามารถเปลี่ยนใบโดยที่ไม่ต้องใช้ประแจเลยค่ะ
ว้าว ต้องบอกว่าง่ายดายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็คือน่าสนใจมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นในมุมของสายงานก่อสร้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดระยะเลเซอร์นะคะ วัดระดับแนวเส้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องวัดระดับค่ะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะในโซนนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แสงเลเซอร์ก็จะมีอยู่สองสี ก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียว สำหรับสีเขียวก็จะเหมาะกับหน้างานที่เป็นภายนอกอาคารค่ะ
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากเครื่องมือไฟฟ้านะคะ เครื่องมือทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้ในแต่ละงานจะมีฝุ่นเยอะค่ะ เจอฝุ่นเยอะอะไรเยอะเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ Bosch ก็ทำนวัตกรรมในส่วนของเครื่องดูดฝุ่น ที่สามารถต่อเข้ากับเครื่องมือไฟฟ้าได้ทุกชนิดเลยค่ะ
ทุกชนิดเลยเหรอคะ
ทุกชนิดเลยค่ะ
นอกจากที่มีสินค้าครบทุกหมวดหมู่แล้วนะคะ แต่ยังอยากทราบในเรื่องของบริการหลังการขายของที่นี่ค่ะ ว่าเขามีในรูปแบบไหนกันบ้างค่ะ
ค่ะ iToolMart นะคะ มีศูนย์บริการซ่อมนะคะ อะไหล่แท้ของ Bosch ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นะคะและถ้าหากว่ามีพี่ช่างหรือว่าท่านผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะมาชมสินค้าหน้าร้านแบบนี้ค่ะ สามารถเดินทางมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
ค่ะ มีอยู่ สอง สาขานะคะ สาขาเชียงใหม่นะคะ อยู่บนถนนเชียงใหม่ฮอด ฝั่งขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ สังเกตง่ายๆ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทดอนปินค่ะ ก่อนถึงหมู่บ้านชาวฟ้า และสาขานนทบุรีนะคะ สามารถ search เข้าที่ Google Map iToolMart ได้เลยค่ะ สำหรับร้านของเรานะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และวันเสาร์เปิด เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Bosch Power Space by iToolMart หรือช่องทาง YouTube iToolMart Channel นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการแอดไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ แอดไซน์ ทูนมาร์ทออนไลน์ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง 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 ค่ะ
อย่าลืมนะคะ คิดถึงเครื่องมือไฟฟ้า เครื่องมือช่าง และอุปกรณ์เสริมต่างๆ คิดถึง Bosch และ Bosch Power Space by iToolMart ที่ทุกท่านจะพบครบและจบในที่เดียว สำหรับวันนี้นะคะ แต๊กและคุณไมค์เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ